อะไรวะ ตั้งแต่กนกตายก็ไม่เห็นจะแอบมองสาวที่ไหน แล้วนี่นึกยังไงเนี่ย ลืมไดอะล็อกไหมล่ะลืมไดอะล็อกไหมล่ะ
ว้าย อันเนี้ยหักของจริงอันเนี้ยหักของจริง
มันเป็นหลุมลงไปเลยอ่ะมันเป็นหลุมลงไปเลยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเบา
ฉันมาทำงานเป็นเลขานะคะไม่ใช่แม่บ้าน
ถูก
อะไรอ่ะ
ยินได้ทุยยินได้ทุย
ยินได้
ไข่เจียวหรือว่าออมเล็ตดีครับ
ๆเพียงแต่เมื่อคืนเนี่ย
เอ้ยผมเดี๋ยวนะโทษทีผมไม่ยกเดี๋ยวนะโทษทีผมไม่ยก
ต้องทำ
โอ๊ยคุณเจเจดูนะคะหืมจะบทไม่ได้จะบทไม่ได้ อะไรวะ
ใช่ไหมครับ
คุณนาคินคะคือ
เพลงวันเพลงวัน
เดี๋ยวจามจุรีจะรีบแบบรีบเร่งฝึกรปภ เรื่อง เรื่อง
เจนแอบเหลือบมองเขา ดีใจได้ได้กลับบ้านอีมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องมาแล้วนะ
จริงๆพี่นึกว่าเป็นกระตุกทองใครมา
แล้วมีอยู่คันเดียวกัน
ปานตะวันทำไม
อ้าวพี่ก็พี่มีพยาบาลคนสวยผมขออีกทีได้ไหมพี่ผมขออีกทีได้ไหมพี่ ไอ้เดี๋ยวดินี่นี่นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ฮึบ
ห้าสี่สามสอง
ทำไม ปานตะวันทำไม
โถพี่คินพี่ก็มีพยาบาลคนสวยอยู่ที่บ้านแล้วทั้งคนพี่ยังไม่พออีกเหรอฮะจะเอามาเลยขาผมจะมาเอาจะเอามาจะมาเอาจะเอามา พี่โอลี่มาพี่พี่โอลี่มาพี่พี่โอลี่เหรอ พี่ก็มีคุณพยาบาลคนสวยอยู่ที่บ้านแล้วทั้งคนนี่ยังไม่พออีกเหรอฮะจะมาเลยขาผมอีก
ยัง ยังไม่พอ
อืม
ไม่เบาเลยนะ
พี่โอขอโทษพี่โอขอโทษ โอ้ย
โอ๊ย เฮ้ย
ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษ ก็จับเอาไว้ เหี้ยแม่งไม่ไหว สุดตีนอ่ะสุดตีน ถ้าไม่จับนี่เรียบร้อย super save มากเลยอ่ะ
เวอร์ละตะวัน แค่ไปเยี่ยมลูกค้านะ ไม่ได้ถูกพาไปฆ่าซะหน่อย ซะหน่อย พูดจะ แผลอะแผลอะ
ไม่มีโทรศัพท์ทุย ไม่มีโทรศัพท์ทุย
เมื่อห่วงอะไรพี่ฮะเดือน
ว้าย ว้าย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว หน้าตาดูเป็นกระดี่ใต้น้ำเป็นกระดี่ใต้น้ำกระดี่ได้
แค่ดีใต้นะ
ถ้าไม่จ่ายพี่แกเป็นไรใช่ไหมรับผิดชอบแล้วจะบอกให้รู้ก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนนะ อธิษฐานก่อน
จับจะไม่อยู่
เย้
แม่อ๋อ พอแล้วคุณแม่
โพลิพัทจัดให้